คำเตือน เป็นรายการเหมาะสำหรับผู้ใหญ่ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหา ที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ด้านความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษา เด็กและเยาวชนไม่ควรรับชม สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับหญิงช่องหญิงติดสูตร วันนี้ก็เอาทุนมาที่ สองร้อย บาท ก็จะเริ่มปั่นที่ bet หนึ่งบาทไป สิบ ครั้ง auto นะคะ รู้สึกว่ามันจะหน่วงๆหน่อยนะ เฮ้ยช็อตนี้ล้างกระดานไป สิบเอ็ด บาท เสียดายเป็น bet หนึ่งบาท ถ้าแบบ bet เก้าบาทคงได้เยอะกว่านี้ โบนัสเข้า พีคไม่พีคเลือกซ้ายก่อนเลย ขวาซ้ายดี สวยโลไปเลยจ้า ย้ำซ้าย โลแล้วตั้งดาบคู่ ซ้าย ซ้าย อืม หลบอีก ย้ำซ้ายอีก โล ย้ำตามดาบคู่ไปขวา ไปขวา ขวาต้องได้ โอเค มันไม่จ่ายนะคะ มันก็ไม่แจกด้วย ได้มาสิบสามบาท งั้นก็ลุยกันต่อเลยเหลืออีกสี่ครั้ง ก็จะเริ่มไปที่ bet สิบห้าบาท เอา auto turbo ออก ว่าวแล้วหนึ่ง ว่าวแล้วสอง งั้นเปลี่ยนเป็นติดเทอร์โบดีกว่า โชะไปยี่สิบบาท โชะไม่ได้ ว่าวรัวๆเลยนะ อืมล้างกระดานไปช็อตนี้ สวย เก้าสิบห้าบาทโล่ห้าแถว ไปต่อ เดี๋ยวนี้ดาบห้าแถวไม่มาเลยนะ ไม่ได้เลยอะช็อตนี้สวยห้าสิบบาท ดาบสี่แถว สวย combo สามอ่ะ ไม่มา ได้มาสองร้อยนะ ตอนนี้กำไรสองร้อยแหละ ไปต่อค่ะ สวย combo สามมาไหม เดี๋ยวนี้ได้แบบ free spin ยากมาก แต่โบนัสเข้าบ่อย แต่ไม่จ่าย เราก็จะปรับ bet ขึ้นเป็น bet สามสิบ เทอร์โบ auto สิบครั้ง สวย โลห้าแถว จวดจวดไปเลย ไปต่อ ตามจริงบวกเท่า เท่าทุนค่ะเนี่ยแบบ ก็ควรพักไม่ควรไปต่อ โรม่าเป็นเกมที่ดูดคืนไวมาก ว้าวรัวรัว รัวรัว สวยโบนัสเป็ดสามสิบหืม มาดูกันว่าจ่ายไหม ขอฟันหน่อยโชว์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  เมื่อกี้เลือกซ้ายไปแล้วนี่ก็ขอขวาดีกว่า ขวานำโชคไหม ฟันไหมอืมแม่งโดด ย้ำขวาไป ย้ำ โล งั้นไปซ้าย ซ้ายดีกว่า ตามดาบคู่ ซ้าย กระโดดอีก ไม่ไม่จ่ายจริงๆนะ อ่ะไหนลองย้ำซ้ายทีนึง อืมโลอีก โอเครู้เรื่อง เสียดายนะอุตส่าห์เข้าต้องเบ็ดสามสิบแทนที่จะได้ฟันสักโชะสองโชะหน่อย โลสามแถว คอมโบสามมา โชะ โชะอีก เหมือนมันไม่ต่อ แต่มันก็ไม่ได้เกลือนะ บอกไม่ถูก ไปต่อค่ะ คอมโบสองมา คอมโบสามมาไหม ไม่มา ไปสวยเก้าสิบบาท ได้หกร้อยพอเลย ตึ๊บ ว้าวว้าวรัวรัว ว้าวรัวรัวเลย ไปสี่สิบห้าไป เอาเทอร์โบออกนะคะ ขอสักโชะ โชะใหญ่ๆสวยดาบมาหืมนี่พอดิ พอเลยดีกว่า คอมโบสองมาแล้ว คอมโบสามมาไหม ไม่มา ตอนนี้ก็บวกมาห้าร้อยแล้วนะทุนสองร้อย สวย ขอฟันเรื่อยๆ สิไปต่อหรือสิพอแค่นี้ พอละ พอเลยอ่ะ อ่ะหลุดงั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนเลยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ